จริงนะคะ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมทางด้านอาหารเนี่ยโดดเด่นมากนะคะ ติดอันดับต้นๆของโลก ทั้งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ หรือว่ากรมส่งเสริมการส่งออกเดิมนะคะ เราก็มุ่งที่จะพลิกโฉมคุณภาพของผลิตภัณฑ์อาหารไทยที่สำเร็จรูปนะคะ ให้เป็นที่ยอมรับแล้วก็รู้จักมากขึ้น แล้วเราก็จะต้องการที่จะส่งเสริมให้ผู้ผลิตอาหารไทยนะคะ พัฒนารักษาคุณภาพมาตรฐาน โดยที่เราจะมอบตราสัญลักษณ์นะคะ เรียกว่าตราไทยซีเล็คทั้งนี้เพื่อที่จะพลิกโฉมผู้ประกอบการ local ไปสู่ global ค่ะ
บริษัทเราตั้งมาตั้งแต่ปี 1999 ก็เกือบ 20 ปีแล้ว ก็ทำตลาดในประเทศมาก่อน ตลาดในประเทศเนี่ยถ้าเป็นสินค้าอุตสาหกรรมเราก็ supply เข้าโรงงานอยู่แล้วนะส่วนตลาดต่างประเทศเนี่ยเราขายอยู่ที่ยุโรปอเมริกา แล้วก็หลายประเทศในเอเชีย ตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นแชมเปี้ยนของเราตอนนี้เป็นสินค้าได้รับการตอบรับดีในตลาดก็คือกลุ่มของ Cooking Set เป็นชุดทำอาหารไทยฮะคือสามารถที่จะไปประกอบอาหารได้ในต่างประเทศได้เลย แล้วก็เติมเนื้อสัตว์ที่ชอบ ก็สามารถที่จะปรุงอาหารไทยได้ทันทีรสชาติเป็น authentic เหมือนกับที่ทานที่เมืองไทยเลยนะครับ การจะได้แบรนด์ตาไทยซีเล็คไปแปะบนสินค้าของเราเนี่ยนะครับจะต้องมีมาตรฐานของการผลิต ได้รับการรับรองแล้วว่าเป็นสินค้าที่ดีที่มีคุณค่าสูงต่อการส่งออก สิ่งเหล่านี้นะครับทำให้เราได้รับผลตอบรับจากลูกค้ามากเพิ่มขึ้นต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์มาณที่นี้นะครับ
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะ ก็เราได้ดำเนินโครงการครัวไทยสู่ครัวโลก โดยที่กลยุทธ์หนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือการพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมบริการร้านอาหารไทย ซึ่งก็เป็นช่องทางสำคัญในการที่จะส่งเสริมการส่งออกตัวสินค้าไทยนะคะ ที่เป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารไทย โดยที่กิจกรรมสำคัญกิจกรรมหนึ่งนะคะ ก็คือการมอบตราสัญลักษณ์รับรองไทยซีเล็คนะคะ เราก็มีระดับที่เรียกว่าไทยซีเล็คพรีเมียมนะคะสำหรับร้านที่ให้บริการคุณภาพยอดเยี่ยมระดับ 5 ดาว เราก็ยังเห็นความจำเป็นที่จะมอบตราไทยซีเล็คให้กับผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยก็เป็นการที่จะสนองนโยบายครัวไทยสู่ครัวโลก เพื่อที่จะขยายการส่งออกอาหาร แล้วก็บริการด้านอาหารต่อไปค่ะ
ความสำเร็จไม่เคยมีทางลัด นโยบายหลายอย่างของรัฐหรือแม้แต่เอกชน จึงต้องอาศัยเวลาและการวางแผนทั้งระยะสั้นและระยะยาว เพื่อสร้างรากฐานก่อนที่จะไปถึงความสำเร็จนั้น กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ พร้อมสนับสนุนและส่งเสริมให้สินค้าของผู้ประกอบการเป็นที่ยอมรับมากขึ้น อีกทั้งมีการพัฒนาและรักษามาตรฐานคุณภาพอีกด้วย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายตรงการค้าระหว่างประเทศ 1169 เจ้าหน้าที่จะคอยให้บริการข้อมูลและคำปรึกษาแก่ท่านด้วยใจบริการ